มาที่บ่มาอีกคันบ่มาก็สิเอากินก่อน
มา มา มาลุง
เพิ่นมาแล้วเอามาเข้าได้แล้ว
ครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อเพื่อนพี่น้องอีพีเบิร์ดจุกูจุคน เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศทางโน้นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าพี่น้องไว้เนาะ บรรยากาศหนาวพี่น้อง เฮ้ยบรรยากาศก็ได้เปลี่ยนแปลงดูเราก็ดีอะเนาะ นั่งอยู่กองไฟพี่น้องตอนนี้ ฮ้อน แทบเป็นแทบตายเมื่อวานเมื่อก่อน มื่อนี้กลับมาหนาวแบบ ปานเดือนสิบเอ็ดสิบสองพี่น้องเอ้ย ปากกินมะเขือพี่น้องเว้ย มะเขือนะ มะเขือ เขืออันคืนๆนะพี่น้องอยู่น้ำกัดโอ้ไป ทางบ่าวคงคนกับมาพอดี ภาพมา โดยอ๋อเห็นยังนี่นี่
เก็บอนามัยเหมือนกัน
เห็นอนามัยอืมอืมอืมเออหนาอนามัยแล้วบาทนี้เจ้าได้ เนาะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีของมันอย่างลงมาบ้างให้จะได้ เป็นหม่องเป็นยังเลย อืม โอ้รถเข็น ห้าง รถเข็นช่างถิ่มเลยเนาะ นี่พี่น้องเลย อืม อืม น้องไว้กับน้องไซสบายดีเด้
สบายด
อ
ี
โดยโดยโดย หนาววะ สะเงียดวะ
โดย
<laughs> สะเงียดสะเงียดพี่น้องเลย เป็นไงทีวีใหม่ ยังเบิ่งบ่ทันได้วะ
เออ
ยังมีสัญญาณ
โดย
ยังจูนบ่ได้เนาะ ต้องหา ใช้เวลาในจักหน่อย เพราะว่าอากาศครึมๆที่สัญญาณก็อยากหายนะ สัญญาณก็อยากหายากอยู่อากาศ อ๋อใช้ไฟจูดบ่น่ะ ก็บ่ได้ปูตอกเขา
โอ้ตะปุ่น
อืม
อ้อลุงสลับ
อ้าว
อาจจะบุกันนะ
อืม อืม
ใครเอาสาวทิพย์จะมากิน
อืม โทรศัพท์ไป โอ้
ขออนุญาตเด้อ
โทษแนวกินแล้วบอก
โดยน่าได้ลุง
มาที่บ่มาอีก
มา
มาที่ กินก่อน
มามาลุง
เพิ่นมาเอามาเข้าได้นะ
โดยโดยเอามาชนะชนะเอามาเด้อ
โอ้
เข้านะ
อืมอืม
ไผไผลุงเหลือบ่น่ะ
โดย
โอ้
โดยนี่ได้ใครเนี่ยละบ่
เป็นไดล่ะ
อาการนะฮะ
เออ ไปได้
โดย
ใครก็ยังว่าแล้วก็ยังหาใจยังพูดอยู่
อืม
โดย
ประตูตัดคิ้ว
โดยอันนี้สบายดีก่อน
มา สบายดีเด้อทอยนี่
สวยนี่นะ
เด้อเด้อเป็นยังเป็นยังไงลุง
ใส่อันนี้เพิ่น เออ อาการยังหนักอยู่
อ๋อจะได้จะได้ออกอยู่บ่มื้อนี้
เออ อันอันอันมันก็ชิมาพี่บ่
ลุงนวดบ่
บ่อย
ยันแล้วคาเวียกนี่แหละอืมเท่านี้แหละสิไป
เอออันนี้มันมาบ่
บ่ได้จักและบ่ฮู้คือกัน
เออเออมากันนี่นะเข้าอันนี้มากัน
โดย
เออสวัสดีนะลุงนะ
โดยโดยชนะเฮามาเด้อ
โอ้ทำลุงเหลือที่เพิ่นให้โทรให้ไปรับบ่ อ๋อเพิ่นออกออกจากห้องหมอ
เดิมยังยังบ่ได้ออกหมอแต่ว่าเพิ่นว่าให้ แบบว่ามาบ่คันมาแล้วคันบ่มาแล้วหันเราสิซื้อข้าวแล้วว่า ให้อันนั้นปลาซื้อข้าวคัน มาแล้ว <coughs> เราบ่ซื้อบ่ซื้อหั้นนะ
อื
มาเอ้ยใครสิบ่มา
ม คือมื้อนี้ยังบ่ได้มา
คอยนี่บ่
เอ่อบ่ได้ลุงเหลิมมาแล้ว
มา เออยังยังยังเรายังนอนอยู่ห้องหมออยู่
อื มยัง เบิ่งเบิ่งอาการอยู่
โดยแม่นล่ะ
อืม
เอาเด้อไป
ยังเบิ่งอาการอยู่เนาะพี่น้องเออ
เอาออกก่อนตัวนี้ไว้ค่อยสิจูดมัดขี้เหงื่อ
ฮะพี่น้องเอ้ยหนาวควันนกควันเน่าไม่พื้นนี่สังกี่ดุกบ่คือควันเนาะ
ควันเลยนะ
เออ
อ๋อ
เออ
อืม
ออกในเคียงเลยอุ้ย
เอาเด้อลุงค่อยจุดขี้เหงื่อก่อนเด้อ
เออ
ลุง
อ้าว คือรถแล้วแต่เจ้าก็จะได้คุดคือเก่า
โดยแม่นแหละ
อืม คือรถเดี๋ยว บืนคอยเอาบล็อกมาอย่างมาเด้
โดย
เอาบล็อกเอาท่ออย่างมาเด้มันสิ มันมันสิอ่าวางเป็นระเบียบเนี่ย พอดีมันเวลาเขายังบ่เกะกะในเวลาอย่างเนาะ แต่แห่นี่เรือเลยเนาะ
โดย
แห่อันที่เรือจากเทเฮือนเนาะ
โดยแม่นแหละ
อืม มาสั่งมาอีกนี่ก็ เฮเฮกับทรายอย่างละครึ่งคือเก่าเลยเนาะ เอาไป เอทราย
โดย
บล็อก ท่อ เหล็กเอาไว้เนาะหลายอย่างอยู่ ยังไม่ครับเบิ่งอีกที่เอาไว้ หนาว เป่า เป่าลุกช่วงหน่อยก็ โอ้ย
โพดโพแท้น้ำนี่เต็มเลยลุงเอ้ย
อืม
อืมพระน้ำ
อืม
เต็ม
อืม น้ำ น้ำน้ำนี่น้ำ
น้ำโตอันสิเข้ามันยังในลางเข้าลางยังนี่แหละ
โอ้เออเป็นยังเราเกี่ยวเจียนที่ดินต้องใช้
โดยมัน
ให้มันนั่นคอย คนนั้นก็ตักออกก่อนก็ได้
โดยมัน
เนาะ
โดย
อืมยากมันจะมาตีส่วนเล็กนี่นี่ โอ้ไม่กระดามนี่เนาะ ไม่ขยุงกันแน่บ่นี่ หึ ไม่กระด้ามบ่นี่มันไม่ขยุงบ่นี่วะ
ไม่กระดาม แม่นไม่ขยู
โอ้อ๋อผู้พี่น้อง
ไม่กระดาม
ไม่ขยุงกันแน่ดิ อุ้ยหนาวแล้วนี่ เฮ้ย เอ้า ยังนี่อยู่กระตกลงนี่
หนาวนะลุงเย็นเลยลุง
โอ้ยหนาว เฮ็ดข่อยเฮ็ดออกมาเนี่ยข่อยว่าเฮ็ดออกมานี่ประมาณสามเมตรนะ
โดย
สามเมตรห้าสิบนะยังไง
โดย
เมตรห้าสิบแบบตกลงไหนเนาะมันมีเมตรแท่งเนาะกะเดี๋ยวจัง ว่ากันอีกทีพี่น้อง แต่ว่ามีแต่ทั้ง ชื่อ คือว่าจะได้ชื่อจกเนาะ
โดย
ไม่ทั้ง อ่าบ่าวบุญคงคนคุดก่อนพี่น้องเลยว่าเพิ่นบ่มีจก คุดนี้เดี๋ยวคุดบ้างมาพี่ก็ได้บ่าวบุญคงบัดนี้
ตัวใด
บ้างมาพี่เลย
มางตัวนี้เลยป่ะ
แม่น
โอเคนี่นี่ก็ได้
เพราะว่าจะได้ตั้งทอมาเรียนซีเลยเพราะว่า
โดย
เฮ็ดออกมาจากพี่เด้
โดยมันจะ
ของน้ำตรงนี้ถึงพี่
มันจึงอันนั้นชันๆหน่อยนึงฮะ
แม่น
คำมันคดแต่พุ่นมันสีเปลืองยาวอีก
แม่น ขุดทางนี้แล้วขุดต่อกันไว้แล้ว
โดย
อ่าเด้อ เอา เอา เอา
ใช่ใช่ กลางไหนฮะ
มือแบบเด็กไปประตู
เออติบเข้านี่ก็ได้เนาะ
ได้บ่
อ่าเนาะทาง ลุงเริมเพิ่นโทรมาหาทางว่าบุญคง อันนั้นบ่
โดย
เอายกนี้
โดย
อ่ะพี่น้องเอาบานี่ โอ้
ยกไปพุ่นก็ได้
อืม
อยู่อยู่ใช่เลย
ใส่แตงได้
อยู่พุ่นแหละ
อ๋อ
โดย
เอา เอาเอาเล็ก
เออ
เอาก่อน
เอาเด้อลุง
เอา
ปะอยู่นี่แหละ
เอา
เออขอบใจหลายๆลุง
เอาก่อนเอาเอาเอาไว้นี่ก่อน
โดย
เอา
ใจ
พอมัน ซ้ำมือเดียว
โดย
ยกมือเดียวมันบ่ทัดแน่
โดย
เอาเอาหมูลงก็ได้ล่ะเวลา ยันเตะน่ะ
โดย
เอา เนี่ยทับไว้ทับส่วนมันน่ะ น้ำเนาะ เต็มเลย หากเจ้าเห็นของน้ำของในเจ้าเคยเจ้าใส่ถ่านในอย่างนี้บ่
ใช้ใช้ถ่านโดย
ใส่บ่ อืม
ลุงก็ใช้ป่ะ
ใส่
แบบว่ายานห้องน้ำเต็มนะ
แม่น ใส่กัน มันโย่แหละ
โดย เอาไว้อยู่นี่ก่อน
นี่กะ ถ้าว่าใส่กะ ใส่กะจิบ่น่าเกิน หาหกสอบมันเนาะ
ทานนี่บ่เขาใช้ลายใช่บ่
แม่น กะ บ่หลายปานใดก็ได้มันเขาเฮ็ด ว่าเฮ็ดถ้าว่าเป็นสองท่อคู่กะ ท่อละสามสอบก็ได้
อ๋อเท่านั้นเนาะ
เผื่อไว้
เพราะว่าเขาใช้ บ่หลายตัวนั้นมีแต่สามสี่อันชื่อๆนะใช้นะ
เป็นสอบบ่เด้
อ๋อนั่นเนาะ
ลุงหนวดใส่เฮือนลุงหนวดนั้น สิบสองสอบ
เลยเลยโอ้ หลายแล้วลง
ใส่หลายเลย
โดย
เพราะฉะนั้นมันมันดัน มันดันแต่กินมันจะออกอีก
โดย
หนาวเนาะ สบายดีเด้อเผื่อป้าตุ่มคักกันนี้จังไงกันเนาะบนหนาว เด็กดี เนาะ ฮะ
ว่ามันนี่หนาวเลย
หนาวเนาะอืมแล้วมี อ่าทางทีมงานมาแจ้งงบแจ้งอย่างอ่าสมทบเพิ่มบ่
มีแต่อัน ว่ายังก็แจ้งหมด ว่ายังแจ้งให้
ฮะ
เริ่มเลย มาตูนบ่ มาตูนเนาะ
ตูน
แม่นแหละมาตูนแจ้ง
อืม เป็นแจ้งมาแล้วบ่
โดยเราแจ้ง
อืม
สมทบค่า
เท่าไดอยู่น้ำลาวก็ ลืมแล้วเมาก็ตัวนี้เนี่ย เท่าไดเด้นะ นั่นนะ
ข้อยจำบ่ผิดแล้วว่าสามล้าน
อ่ะแม่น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 เด้อ
อืม
แม่น
เนาะ
โดยสามล้านลืมแล้วเขาก็ได้
เนาะทั้งว่ามีทั้งว่าตูนเนาะ
โดย
หาเลยแจ้งงบเข้ามาอีกพี่พี่น้องเอ้ย งบสมทบ
แม่นละสามล้านเนาะ
ทั้ง อ่าห้องน้ำเรือนครัว
โดย
แล้วก็
เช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 
ทั้ง
เชเชเช
อ่า ทั้งบา บาลุงเฮิม ลุงเฮิมนี่ยังบ่ฮู้จำนวนเนาะ อืมเพราะว่าฮู้แต่ว่าเพิ่นมีพี่น้องเว้ยแต่ว่ายังบ่ฮู้จำนวนว่าเพิ่นมีเท่าใดพี่น้องเว้ย ฮู้แต่มีสมทบ ก็ที่
ฮะ
น้อยหลายได้ก็ถ้าเบิ่งเพิ่นมาแจ้งอีกทีเนาะ อืมแต่ว่าที่แจ้งมาได้มีทั้งประตูน แล้วก็ลุงหนวดเนาะที่ว่ามียังมีตอนนี้ก็
แม่น
อืม แจ้งว่าทางประตูนแจ้งว่าสามล้านเนาะ
โดย
แต่ทางลุงเฮิมนี่ยังเนาะ
โดยยัง
อืม ก็น่าสิเพียงพอต่อ การต่อเติมพี่น้องเว้ยเนาะ เพราะว่ามันก็ออกมากับบ่ คือสิบ่มีหยังหลายเท่าใดแล้วไม่ก็คือสิ ถ้าว่ายังซื้อก็คือสิบ่หลายเนาะ
โดยไม่ยัง
ถ้าสิหนักแน่ก็เป็นพวก แห่ทรายเนาะ
โดย
พวกเอ่อ แผ่นอลูซิ่งเนาะ
โดยแม่น
พวกที่ว่ามันหนักแล้วก็มีแผ่น
ไม่มียังสิบนี่แหละ
แผ่นโซลงโซล่าเนาะ
โดย
พี่น้อง ปูนเนาะ
โดย
เดี๋ยว บืนนี่นะ ไม่ได้ไปใส่แล้วว่าเจ้า
คอยนี่บ่บ่บ่ได้ไปมีแต่ว่า
อืมเพราะว่าเขาจะได้อ่า บืนนะโมเมนโมเมนบล็อกกับซีเมนต์ปูนเขาจะได้มาอาจจะเป็นบล็อกก่อน
โดย เบิ่นเขามาเสียกดตัวนี้นะ
อืมไม่ได้มาเจ้ากับคุดถ่าดูก็ได้
กดตัวนี้นะ โดย
พอเนี่ยแหละเจ้าก็ได้คุดคือเก่าแหละ
โดยแม่นแหละ
เนาะ
โดย
เพราะว่าเนี่ยจะมากมาพี่เลย
โดย
ต่อมาออกมาเจ้าก็แทกจากวัดหนาตัวนั้นแหละ
เย้เติมน้ำ
โดยแม่น
น้ำพี่น้องเว้ย เนาะ
แม่น
ครับใช่ปัญหาลูกน้ำนี่นะตักออกก็ได้
โดย
แต่ เพื่อมือเพราะว่า บล็อกห้านที่ว่าคอยไปสร้างกันนะ โอ้ดีไล่
โดย
ที่เบิ้ง คอยเวลาให้ตั้งว่าเป็นสี่หามือเนาะ
โดย
ยังว่าบ่ได้อยู่คอยก็เลยว่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังไปว่า แต่ว่า
ยังบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
เออ
โดยสั่งอยู่ใช้นี่นี่
เนี่ยมองกันขึ้นไปบ้านยังเสร็จแล้วบ้านยัง
โดยแม่นละ
นั่นแหละ แล้วที่นี่แหละคอยสิมาแต่พุ่นบาดนี่
โดย
ไปทางมาพุ่น แล้ว ท่อนี่ มื้อนี้เขาหยุด บ่มีคนส่ง
โดย
อาจเป็นมื้ออื่นนะฮะคำว่านั่นก็อุ้ยมากิน
ยามันละอย่ากินกินมันกินแล้ว
เรียบร้อยเนาะ เพราะว่า สาเหตุคือเพราะว่าช่วงมันมีของหนักแหละ
โดย
ข้าพเจ้าบ่อยู่มันก็สิยกลำบากนะ
โดย
พอได้ซอยก็ว่ามัน ช่วงทอช่วงหยังเนาะช่วง แต่พวกพวกเฮพวกซ่าเนี่ยสิสร้างมาหลังเพราะว่า เอาซุมมันหนักขึ้นมาก่อนแหละเพราะว่ามันมันสิไปเพื่อว่าเขาถอกตามทางเนาะ
โดย
อย่างนั้นก็สิ รถใหญ่มันขึ้นมาไม่ได้อยู่ได้แม่นบ่
โดยแม่นละ
เขาต้องถอกอีกพุ่นน่ะเขาสั่งมาตามที่สั่งแต่ละ แต่สิสั่งแต่ว่าเล็กนี่จักใช้จักเส้นหนวดยังบ่ฮู้เลย ตรงไหนบ่จักเรื่องเล็กนี่ สิถามทั้งทั้งเพิ่มพุทธะ
โดย
ผู้เพิ่น อ่าเคยมีประสบการณ์
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ยังซั่นมาแต่บ้านไว้จังไดเนาะ
ให้มันกินเลยนะ
ครับ
ขึ้นทางนี้ก็ได้แล้วรถขึ้นแล้วเอาแป้งแล้วทางให้
รถใหญ่ได้
โดย ขึ้นได้แล้ว
พุดขึ้นได้ติ
โดย
อืมขึ้นได้ก็ดี
แต่ว่าไปบ่ได้อยู่ที่ทอกอยู่หันละ
อืม
ทอกบนเดินหันละ
เฮ้อ ก็ เพิ่นถอยหลังขึ้นมาเนาะ
แม่นทอกอยู่หันละ
อืม
แต่ใครๆแน่เห็น คือตอนนั้นพูนอยู่ลุ่มพนหันนะ
ไกลเฮ้อเนาะ
โดย
อืม นี่ยังว่าอยู่เทิงเนาะ
โดย
เก็บจกนี่ คำว่านั่นกับเดียว มื้ออื่นสิซื้อมาคำ คำว่ายังบ่ทันมี
บ่เขายืมน้ำเพิ่นก็ได้แถวบ้านเนี่ยเขายืมก็ได้
อืม
มันอันนี้บ่ต้องซื้อก็ได้แต่นี่นะ
ก็ โดยโดยโดยเพราะว่า
แบบว่า เสีย
มันก็สิไว้อยู่บัดนี่เจือนลงไปซื่อ
โดยนั่นแหละ
เพราะมันมันมันได้ตัวนี้มันได้เป็นนั่นน่ะเด้
โดย
เนาะบางเทื่อ ลุงหนวด มีเวลาลุงหนวดก็สิขุดซอยอยู่
โดย
เพราะว่าบางเทื่อก็ คือตอนนี้นั้น
เอาเอา
ร่างกายยังบ่
โดย
บ่อัน นั่นเท่าไหร่แบบว่ายังเมื่อยอยู่
โดย
เมื่อยจากการที่เป็นไข้แหละพี่น้องเว้ย
มันเป็นยังลงอ่ะ
แต่ว่ายังเป็นไข้พร้อมกับลุงเหลิมลุงเหลิมยังยังอยู่อกชีอยู่นี่
โดย
<laughs> เนาะ
โดย
จักหนาวบ่หนาวพี่น้องเอ้ยบางไหนผู้ เฮ้อ เฮ้อ เรื่องความหนาว
เอาดาวดาวดาว
เอ้าเอ้ามานี่พี่น้อง
ชนหัวไอ้นางหัน
เอา พักเจ้าสิได้ไป ส่งข่าวลุงเจ้าบ่เนี่ย
โดยไม่แหละสนไป
อ๋อ
ไปชงให้เพิ่น
เออเนาะ
ชงแล้วก็เบิ่งอาการเพิ่นหน่อยนึงแล้วก็มาหั่นน่ะสิบอก
อืม
สิถามเบิ่งท่านหมอว่าถ้าได้ค่ายาค่าหยังเขายังบ่ได้จ่ายเพิ่น
อ๋อ นอนค้างคืนเนาะ
โดยเพราะว่าแบบว่าเฮา ยุ่งกับเวียกอยู่เฮือนนี่แน่นะเพิ่นโทรมา
แม่นแม่น เรื่องกับ
ก็เลย
ไฟบงไฟใหม่เนาะ
โดยก็เลยเฮาบอกท่านหมอท่านหมอแบบว่าท่านหมอเฮาเลิกแน่ เราแบบว่าเฮาเฮียนนำกันตอนนั้นพอดีเรา
อืม
อยู่ห้องหมอวันนี้ เฮาก็บอกนำลาวว่า
อืม
เบิ่งเด้อลุงคอยเด้อเฮาว่า มีหยังก็ ติดต่อหาคอย เรื่องเงินแบบว่าคอยเอาให้ตำลังกัน
ไม่เพราะว่า
เออได้ได้
เพื่อนว่าจากนั้นกับถิ่มบ่ได้ทางนี้ถิ่มบ่ได้เนาะ
โดย
ยังไงทางนี้กับไฟใหม่เฮือน
นั่นแหละคอยอกเมื่อวานนี่ให้จนให้
อืม
อ่าเคยคิดในใจคอยโอ้สิเป็นแบบนี้ตลอด
ตอนนี้เพิ่นประเมินความเสียหายได้เลยบ่
โดย
ก็สิหลายเติบอยู่เนาะ
โดย
เพราะทั้งเงินสด
ลายแต่เงินสดเหล่าลายชาวล้าน
และ ทรัพย์สิน
แล้วก็ไม้ครั้งนึงแน่ยังครั้งนึงแน่ไหมแล้วก็
อ่าว่าไงเป็น พัสดุเนาะ
เครื่องใช้แน่โดยเครื่องตัวเราอยู่โรงเรียน
คือว่าไงทุกอย่างเลยพี่น้องเว้ยเรือมีแต่ว่าเรือแต่ส่งเสื้อผ้าเสื้อผ้าคาคิงเนาะ
โดย ไอพ่อก็ยังแต่ชงกับเชื่อฮะนะขาชันขาชัน
แต่ยังโชคดีเนาะ
กายหันไฟไหม้หมดเลย
ที่ว่าทั้งประตูเพิ่น ได้ออกมาก่อน ออกมาเข้าห้องน้ำเนาะ
โดย
ผู้เฒ่าเพิ่นสินอนเดี๋ยวไปที่นี่เข้าห้องน้ำพี่น้องเว้ย พอกลับไปที่ใหม่เอาท่านแล้ว
โดย
มันเพราะว่าห้องน้ำมันมันก็ได้อะไรแบบ มันพื้นที่มันแคบเลยเนาะ
โดย
มันกะ โอ้ยเพื่อจะเข้าถึงได้พี่น้องเว้ยมันแคบแคบทางเขากลางค่ำกลางคืนมันมืดบาดนี้
โดย
ฮะเนาะท่านก็ไม่อย่างไรน้องหนวดก็จะได้เขาจบคลิปด้วยเนาะก็มีแต่ให้ทั้งความบุญคง เนาะ
โดย
อ่าลำลาทั้ง
โดย
พี่น้อง เอฟ ซี เลยเนาะ
โดยสบายดีเด้อ เอฟ ซี หมดสุขุสุขคนเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเพราะว่าอยู่ในและก็ต่างประเทศเด้อขอขอให้อยู่ดีมีแฮงหมดสุขุสุขคนแล้วก็ทั้งครอบครัว แล้วก็ทางลุงหนวดพร้อมชาธุระ
โดยโดยโดย อ่าบานนี้ไปทางนี้กัน อ่าเถอะเนาะอ่าสบายดีเด้อน้องดาเด้อโดยโดยเนาะขึ้นเฮือนใหม่กะข่าวดี อ่านอนเฮือนใหม่กะท่านขามคืนก็มีข่าวไล่ไฟใหม่เฮือนใหม่ซ่านเนาะโอ้ยเนาะ กะ แสดงความเสียใจน้ำเนาะ พี่น้องเว้ย อ่าจังไดมันเกิดได้นะ ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะ ยังมุ้ยไปให้มันเกิดหรอกเนาะ ฮะกะมีแต่ สำหรับคลิปนี้ ก็ ลุงหนวดกะที่ได้ลำลาพ่อแม่พี่น้องพี่เนาะให้พ่อแม่พี่น้องพี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับลุงหนวดได้เด้อเพื่อว่าลุงหนวดกะ จะได้มีกำลังใจถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ๆให้ทางพ่อแม่พี่น้องพี่ได้เบิ่งชมกันไปเรื่อยเนาะกะ อ่าให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายร่ำรวยทองเพียงปังเพื่อจุกุจุคนละถามว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีบ๊ายบาย